นี่ไงโอ้โหเห็นแล้วปลาจิบ อุ้ยกัดด้วยโอ้โหอุ้ยอุ้ยมานี่ อืมนี่นี่ ขับเรือติดกระสูบ โดน โดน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 ไง บอกแล้วใช้กระดี่วิ่ง นี่นี่นี่ มามา มาเน่มาเน่ เอามาเน่ มันได้ยินเสียงเครื่องไหม นี่มานี่แล้ว โอ้โหกัดไปช็อกโอ้โห มึงก็โหดเกิน โอ้โหได้ยินเสียงเครื่องนี่ครับเสกคาถาติดเครื่องนะครับ โดนโดนติดเครื่องเรียกปลาวิชามาร เสร็จโอ้โหน้อง นี่นี่นี่ของแท้ มันมาหาเราแล้วฝูงเนี่ย โดนมานี่ มาหาเราอะไม่รอดหรอก โอ้โหฝูงโคตรใหญ่เลยท่านผู้ชม โดนมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ยังอยู่เหรอยังอยู่ก็เอาดิโอ้โหตกปุ๊บกัดเลยใช้ใช้ดีด้วยนะตัวนี้ โดนมานี่บอกแล้วมันใหญ่แถวเนี้ย สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำ เอ่อแม่ท่าแพนะครับหรือเรียกอีกอย่างก็เขื่อนแม่ท่าแพนะก็เป็น เอ่ออ่างที่ใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่า ไม่กว้างมากความ ความยาวเนี่ยยาวหน่อยอ่างที่เนี่ยนะ เขาเรียกว่าเขื่อนแม่ท่าแพนะครับก็จะมีห้วยเยอะมาก ยาวไปจนถึงนู่นเขตติดต่อทุ่งเสลี่ยมนู่นเลยนะครับ แต่เนี้ยอยู่อำเภอศรีสัชนาลัย วันนี้ผมจะมาตามล่าหาปลาใหญ่นะครับ ปลาไซส์ ชะโดใหญ่ ช่อนใหญ่กระสูบใหญ่ ที่นี่มีเยอะนะครับปลากายก็มีนะ เดี๋ยวเรามาตามชมกันเลยจะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหน ไปเดินทางตามล่าหากันเลย ลุย โอ้โหโดนแล้วมานี่เลย มานี่ กระสูบ อื้อหือกระสูบน้อยท่านผู้ชม ดูตัวนะกัดโดนหมดก็ดีวิ่งสิบแปดกรัมของค่ายเต็มคำ โดนใหญ่ด้วยอุ้ย ไอตัวเมื่อกี้ใหญ่ด้วยนะหลุดอีก ไอตัวน้อยตามมาซ้ำโดนเลย โอ้โหตัวเมื่อกี้แม่งบึกอย่างแรงอะ ก็ดีวิ่งสิบแปดกรัมครับโอ้โห เต็มปากเต็มเรือเลยโดดอะ
โอ้
ออกมา ไม่ออกเหรอ ไม่ออกเลยไอ้น้อง นี่เคยโดนปลาใหญ่กัดเนี่ย กัดเบ็ดอะบาดบุ้ม ไม่สองสามทีกัดต้มไม่โดน น่าโดนมากอะหมายอะ ปลาป่า
ตัวหัว มันดิ มันไม่ใช่
อืม นี่ไงโอ้โหเห็นแล้วปลาจิบะ อุ้ย นี่ไงโอ้โหเห็นแล้วปลาจิบะ อุ้ยกัดด้วยโอ้โหอุ้ยมานี่ กัดเลยโอ้โหจิบปุ๊บกัดเลย บอกแล้วไอ้น้องกลางน้ำกัดจิบะ มานี่ อยู่กดกล้องหลังให้หน่อยเดี๋ยว กดกล้องให้หน่อยข้างหลัง ดึงเรือไปเลย ดึงเรือไปเลยท่านผู้ชม มาดูไซส์หน่อยสิ โอ้โห ขนาดจิบลงไปแล้วนะขึ้นมากัดอ่ะ โอ้โห ไซส์ไซส์สวยเลย ตัวนี้ โอ้โหปลาจิบแรงดีนะ ปลาจิบแรงดี ยังไม่ยอมมันยังไม่ยอม มา มานี่ มานี่เข้าสวิงซะดีๆ โอ้โหได้ลุ้นไหม โอ้อ้วน
สั้นอ่ะ
อ้วนแต่สั้นโอ้โหท่านผู้ชม มันอ้วนเลยแต่มันสั้นนะตัวเนี้ย
สั้นเกิน
จิบปุ๊บกัดเลย โหนี่เลยขันซาดิสทัวร์นาเมนต์ รอกแบ็กเดวิลลูซิเฟอร์สาย พี อี เนี่ย จี แม็ก ทักแปดบวกหนึ่ง พี อี สาม นะ สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก นะครับ เดี๋ยวมาดูไซส์ดูปลาจิบกันโอ้โหจิบปุ๊บกัดเลยท่านผู้ชมผมเพิ่งเห็นปลาจิบตัวแรกนะ นี่เลยเหยื่อที่ใช้ X เบสของค่ายเต็มคำ เป็นอลูใบเคาะใบของอเมริกานะครับ ตัวนี้เป็นข้ออ่อนนะ วี สอง ข้ออ่อน สุดยอด X เบสเต็มคำ โอ้โห ไม่ถึงตัวนี้ ความยาวไม่ถึง คือมันอ้วนเลยนะ เนี่ยดู นี่ <laughs> มันจะโดนลูกหมูหรือเปล่าท่านผู้ชม ยังไงก็ไม่ถึงความยาวอะขนาดเนี้ย ดูนะ โอ้โหนี่มันลูกหมูชัดๆอ้วนตุบเลยนะครับ อือหือ มาแล้วปลาจิบแม่ตะแพ โอเค จิบแล้วลงไปด้วยนะลงไปแล้วด้วยนะตีตีตามดูดเลยโอ้โหสุดจัด อือหือ เดี๋ยวชมกันต่อ แต้มต่อไปถ่ายรูปครับ นี่นี่ ขับเรือตีกระสูบ โอ้โหขับเรือตีกระสูบท่านผู้ชม โอ้โหไม่ต้องดับไม่ต้องดับ เข้าเกียร์ว่างเฉยๆ เฮ้ย ขับเรือตีกระสูบกันหน่อย เออตามไม่ทันตามไม่ทันดีนักเป็นไง
อ่ะ
เอ๊ะ คนตักปลาตักยังไงวะ โอ้มาอีกแล้วขับเรือตีกระสูบ ของแท้ ก็ดีวิ่งสิบแปดกรัม เฮ้อ
เดี๋ยวออกมา ติดไงอะ
โอเค อือหือ
เฮ้ย
อ๋อคันเบ็ดคันเบ็ดจะหัก โดน โดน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 ไง <laughs> บอกแล้วใช้กันดีวิ่ง
อะไรวะ
วิ่งวิ่งวิ่งไอ้น้อง
ตีห้องกันแท้
<laughs> วิ่งสิบแปดกรัมเนี่ยเห็นไหมโอ้โห สุดยอดเต็มปาก
ๆตีตรงที่เดียวกันจุดเดียวกันเลยไอ้
<laughs> ร้องโดนเชือด ร้อง
ตัดนี่แม่งเลย
<laughs> จะตัดเหยื่อเราทิ้งเลย แน่นอนจริงๆ โดนโดนโดน มาอีกแล้วน้อง มาอีกแล้วกระสูบฝูง โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยกัดโดนหมดอ่ะ โอ้ ปลดปลาดีกว่ามั้งเนาะ แผนกปลดปลาดีกว่ามั้งเหรอ ฝูงที่ตัวเล็กฝูงตัวใหญ่ตรงนั้นแม่งเสือกไม่ขึ้นเมื่อกี้ นี่นี่นี่ นี่ขับเรือตีกระสูบ เป็นไงเป็นไง เป็นไงท่านผู้ชม เต็มปากก็ดีวิ่งสิบแปดกรัมของค่ายเต็มคำครับโอ้โหโคตรมัน ขับเรือเอา
คุ้มไหมเนี่ย
<laughs> คุ้มค่าน้ำมันไหมล่ะ เออ
ซัดเครื่องเรียกป๋าไม่ไม่มีที่ไหนเขาทำกันอะ ไม่เคยเห็นด้วย
อ่าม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 า สตาร์ทเครื่องเรียกป่า มามา เสกกระถายเข้าหาเราเลย นู่นเข้ามากันใหญ่แล้วแม่เดี๋ยวรู้จัก อย่างเงี้ย นี่มันนี่แล้ว โอ้โหกัดไฟช็อกโอ้โห มึงก็โหดเกิน โอ้โหได้ยินเสียงเครื่องนี่เขา เสกคาถาติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องเรียกปลา
ตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ
โอ้โหใหญ่ดิ ติดเครื่องเรียกปลาไม่งั้นปลามันจะหนีถ้าเดินไกลอะ แม่งแน่นอน กระดี่วิ่งเต็มปาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ยอมขึ้นด้วยหืมหืม โหหนักหนักหนักโอ้โหโลกว่า เรียบร้อย หลุดพอดี กระดี่วิ่งครับสิบแปดกรัมของค่ายเต็มคำ เรียบร้อยติดเครื่องเรียกปลา
ปล่อยปลาต่อ อ้าวปวดรถหาง
โดนโดนติดเครื่องเรียกปลาวิชามาร
หาเอ้ยเอาได้สองตัว
<laughs> ตีก่อนตีก่อนไม่ได้เปรียบเสมอไปนะจ๊ะ
รู้จักปลาเองเว้ย
ปลดปลาให้หน่อยเนาะกระดี่วิ่งสิบแปดกรัมเต็มปากเห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องตัก <laughs> เอา gripper หนีบก่อน gripper หนีบก่อนเดี๋ยวจะโดนตัวเบ็ด โอ้มีคนปลดปลามันก็สบายอย่างนี้แหละ เอาตัวเบ็ดติดนี่อีก มีคนปลดปลา
มันติดยังไงเนี่ย
มีคนขับเรือให้ตี อย่างชอบ นี่นี่ โอ้โหทำไมกัดไม่โดนวะ นี่ตามมาตามมา นี่กระดิ่งวิ่งของชอบใช่ไหมล่ะ
ไอ้สัตว์เอ
สอยเอาสอย้เอา
ย
กระดิ่งวิ่งสิบแปดกรัมเต็มคำเต็มปาก
โอ้ยมันเป็นที่กระดี ไม่แดกเลย
เอา ปลดปลาน้องโอ้ทำตามหน้าที่หน่อยดิ ได้เลยอย่างเงี้ย เออขับเรือไปขับเรือไปปลดปลาด้วย สนุก อย่างเงี้ย
คิดว่าอะไรนะ
โอ้นี่นี่โยกข้างกูโยกโยกดู แม่งโยนให้เราเลย ร้ายจัดเด็กๆคนนี้
ดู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 
ไม่เด็กเชื่อคนนี้ รอมันรอพี่น้อง เอา
กระดี่ไม่ดี เครื่องนี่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 
เสร็จโอ้โหน้อง นี่นี่นี่ของแท้
อะไรวะ ตีก่อนไปเถอะ
ตีก่อนไม่ได้เปรียบเสมอไปนะน้อง มันต้องกระดี่วิ่ง สิบแปดกรัม เต็มปากเต็มคำ นี
ปล่อย่ไปตัวเล็ก
โอ้โหสุดยอด
เออปล่อยไปเลย
โอ้ นี่หมายหนึ่งแต้มท่านผู้ชม
มันกระโดดน้ำลงวะ
กระดี่วิ่ง สุดจัด เต็มถัง
มันกระโดดน้ำลงมาเลยอยากตายหรือไง
เอาจอดก่อนสิเงี้ยไปไหนแล้วน้องเปียกอีก จะไปหาฝนไง โอ้ จะไปหาฝนหรือไง
วันที่ฝนตก น้ำตก
รู้เรื่องกระเบื้องแล้วนั่งทีเงี้ย คือเรือใครแรงวะ
ของเราเอง
ว่ามันออกมาข้างนอกมันก็ไม่มีอะไรนี่
คุณ
บึกโอ้โหไม่โดนบึกบึกเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้
ไวกว่าไวกว่าได้เปรียบไปน้อง
เหยื่อเป็นไรเนี่ย
ไวกว่าได้เปรียบ ปลดปลด ผลปลดปลาเผยหน่อย
เหยื่อไม่ดี
วิ่งสิบแปดกรัมกูบอกให้ของ บอกเลยของมันต้องมี
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัด
ไม่มีก็เป็นอย่างนี้ไม่มีมันเหงาไอ้น้อง วิ่งสิบแปดกรัม เต็มคำ ทีเด็ดทีเด็ด โดนโดนโดน เป็นไงเป็นไงน้อง บอกแล้วน้องตีกิ๊บเปล่าอ่ะมันต้องกระดี่วิ่งสิบแปดกรัมนี่เต็มคำ โอ้คนปวด คนปวดปลาเริ่มบ่นเลย เฮ้ยเลยเอาเอา โอ้ อย่างมัน วิ่งเต็มคำ
จบคลิปนี้ต้องเอาเหยื่อให้ผมตัวนึงอะ
โดนโดนโดนมามาโอ้ขวานี่เลยฝูง
อุ้ย
ฝาฝา
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ฝา ฝานี่ก็ฝูงขวาเนี่ย มาอีกหนึ่งแต้มวิ่งเต็มคำสิบแปดคำ เต็มปาก เกียร์ว่างหรือยัง
เรื่องแล้ว
ว่างมันไหลยาวจังวะ
ไม่ทันอะไรเลย
ไม่ทันอะไรเลย บ่นจริงเลยเว้ยคนปลดปลากูเนี่ย
โอ้โห
ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว โดนโดน โดนทุกไม้ ติดเครื่องเรียกปลาไม่โดนได้ยังไงอะ โอ้โห โอ้โหเดือดเลย มันได้ยินเสียงเครื่องได้ที่ไหนแล้วปลาที่นี่ วิ่งเต็มคำเนี่ยโอ้โหโคตรมัน กระสูบฝูง สิบแปดกรัม เต็มปาก
นี่นี่นี่
บึกโดนโดนทุกไม้โดนทุกไม้ มันก็ดีวิ่งนี่มันกินดีจริงๆนะท่านผู้ชม โอ้โห มานี่ซะดี โอ้โหอย่างมัน เบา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  เบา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  โอ้โหไม่ดูอะบอกให้เบา มันก็ไม่กัดเอง มันก็เร่งอย่างเดียวเลยน้อง โดนตกปุ๊บกัดเลย <laughs> ตกปุ๊บกัดเลยมานี่
วิ่งไง
มาอีกหนึ่งแต้มวิ่งเต็มคำสิบแปดกรัมเต็มปาก โอ้โหยังมัน ยังมัน ขึ้นขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วโอ้โห บาเลือดเลยบึกโอ้โหโดนกับหัวหลุด โอ้โห
อุ้ยโดนอีกแล้ว
ยังมันนะกัดอะ
ใหญ่ใหญ่
ติดเครื่องล่อปลา สุดยอด โดนหมาอีกแล้วหมาอีกแล้วโอ้โห อ่า ติดเครื่องรอปลากระสูบโอ้โห ตัวต่อตัวไปเลย โอ้โห อันนั้นคีบก่อนโหนี่ก็มี แต่ไม่หมด <laughs> อย่างมัน โอ้ โดนหมาอีกแล้วโอ้ขึ้นตัวเดียวสองตัวก็ไม่รอดเอา โอ้นึกว่าหลุดหืม มันพันกันวะน้อง น้องมันพันกันหรือเปล่า โอ้ตีข้อมาน้องอ่ะ <laughs> โอ้แล้วพี่เยอะปลาใส่เกียร์มาด้วยโอ้ไม่ไหววะ ทำโทษปลดปลา <laughs> ก็ดีวิ่งนิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยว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 
ลองทำโทษให้ปลดปลาได้เข็ด โอ้ยน้องดูฝูงใหญ่ ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมดูนะ โอ้ฝูงโคตรใหญ่ แต่ไม่รู้ว่าไซส์แค่ไหน กระสูบฝูงนี้ เบาเบาเบา ดับเลยดับเลยเอเออ มันมาหาเราแล้วฝูงเนี้ย อือหือ โดนมานี่ หือมาหาเราอะไม่รอดหรอก โอ้โหฝูงโคตรใหญ่เลยท่านผู้ชม ดูนะเต็มเลยนะครับ โอ้นี่มันโคตรกระสูบ โคตรกระสูบฝูง เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน โคตรกระสูบฝูง วิ่งเต็มคำสิบแปดกรัม ตีโยนตีโยนเลย โอ้โห คว้าเลย ถูกปุ๊บอะโอ้โห ดูจังมัน โดนมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อะไรวะเหยื่อกูวิ่งผ่าน
อะไรวะ ไอ้น้องอย่าร้องสิ น้องอย่าร้องดัง ก็ดีวิ่งเนี่ยเห็นไหมเต็มปากเต็มคำ สุดยอด ฝูงไก่ฝูงเบลอไปตีฝูงไหนฝูงใหญ่อยู่นี่ ขอกลับมา
โดน
ขอกลับมา ขอกลับมาหาฝูงใหญ่ก่อน บึกบึกดิ บึก <laughs> ทีไปนู่นขอกลับมาหาฝูงใหญ่เอา โดน วิ่งเต็มคำสิบแปดกรัมปลาทู <laughs> สุดยอด โอ้โห ฝากก่อนฝากก่อนเดี๋ยวตีนี่ต่อ วุ่นวายวะ ว้าวุ่นเลยอย่างเงี้ย
เสียเปรียบว่ะตัวหลังอะ
คนเปิดทางเสียเปรียบ
เสียเปรียบเว้ย
โวยวาย ลืมตัวโอ้โห
โอ้ยสัตว์เวรกรรม
เหมือนกำเนี่ยกำไม่ทันแล้วไอ้น้อง
เก่งมือหักได้
ไม่ทันแล้วไอ้น้องไม่ทันพี่แล้วโอ้โหปล่อยปล่อยตัวเล็ก ตัวเล็กไป ยังอยู่เหรอยังอยู่ก็เอาดิโอ้โหตกปุ๊บกัดเลยใส่สินใช้ดีด้วยนะตัวเนี้ย โอ้ปล่อยตัวเล็กเอาตัวใหญ่น้อง โอ้โหดูดู
ไม่อยากไม่อยาก
บอกแล้วปล่อยตัวเล็กเอาตัวใหญ่ดีกว่า ขับเรือตีกันไปเลย อืม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้อืมแรงดีครับกระสูบ
โอ้โหแบบติดมือข้างขวาแล้วมันติดมือข้างซ้ายอีกโอ้โหพี่เวรกรรม
โอ้โห แรงดีมากอะ ไซส์ดีด้วยนะ
ผมตัดให้นะ
ได้ มันไม่หมดแรงมันดีกระสูบอะ มาแล้วกระสูบไซส์สวย
ผมตัดหางผมว่า
<laughs> มึงมันเหลี่ยมเนี่ยว่ะ โอ้โห สุดยอด มันก็มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกันนะท่านผู้ชม นี่เลยก็ดี วิ่งของค่ายเต็มคำสิบโอ้โหสีหลุดหมดแล้วยังกัดอยู่นะ สิบแปดกรัมเต็มปาก โอ้โห โอ้โห ไปชมกันต่อ กัดสายช็อกโอ้โหเหยื่ออยู่ข้างหลัง กัดสายช็อกท่านผู้ชมโอ้โหเกินไป <laughs> วิ่งมากัดสายช็อกได้เหยื่ออยู่ข้างหลังอีกเนี่ย โอ้โหมาอีกหนึ่งแต้ม เหยื่ออยู่ข้างหลังวิ่งมากัดสายช็อกอะโอ้โห กระดี่วิ่งครับสิบแปดกรัมของค่ายเต็มคำมาอีกหนึ่งแต้มระวังระวังตัวเบ็ด โอ้โห สีถลอกหมดตัวเดียววันนี้ ได้เรื่องนะท่านผู้ชมวิ่งเต็มคำสิบแปดกรัมเต็มปาก ชมกันต่อ โดนมานี่บอกแล้วมันใหญ่แถวเนี้ย โอ้โหไซส์ตึงๆครับท่านผู้ชม ไซส์ตึงๆเลย รู้จักไหมวิ่งเต็มคำ โอ้โหดู ใส่ กดหนักๆอะตัวเนี้ย โอ้โหเบรกไหลท่านผู้ชมกระสูบเบรกไหล ดูตัวหน่อยสิโอ้โห โลกว่า โลกว่า เต็มปากเต็มคำ มาพี่ตากันก็ได้ ถือเลย ถือถือตีเลย อันนี้อันนี้มานี่ไม่ให้ไปไหนแล้วโอ้โหออกจากสวิงได้อะ <laughs> เรียบร้อย ใช้โล โอ้โหแรงดีมากกระสูบที่นี่ สาย พี อี อ่ะผมใช้ พี อี สามนะ โทมาน่าซูเปอร์ พี อี ครับ ผมลองตีตัวเดียวทั้งวันนะ กับ กระดี่วิงสิบแปดกรัมตัวนี้ สีไม่มีแล้วนะครับดูนะ กัดเหมือนเดิม พุน สุดยอด วิ่งเต็มคำสิบแปดกรัมเต็มปาก มาชมกันต่อครับ ครับวันนี้ก็พอมีผลงานให้ชมนะครับกับกระสูบนะ แบบสนุกอยู่ครับกัดสนุกนะครับกระสูบชะโดนะ แต่เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าวันนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ทริปต่อไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับเราจะพาไปตกปลาที่ไหนกันอีก คอยติดตามรับชม บายบาย